นิทรรศการเหรียญที่ระลึกในรัชสมัยสมเด็จพระปิยมหาราชที่ตึกถาวรวัตถุ จัดแสดงเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น พระราชทานในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง อาทิเหรียญที่ระลึกพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า สร้างเป็นที่ระลึกในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นการพิมพ์พระบรมรูปพระมหากษัตริย์บนเหรียญเป็นครั้งแรกของสยาม เหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมภาคาภิเษก พระราชพิธีทวีธาภิเษก และพระราชพิธีสมมงคล นอกจากนี้ยังมีเหรียญราชอิสริยาภรณ์เพื่อเป็นบำเหน็จความชอบในราชการ อาทิเหรียญที่ระลึกรางวัลเครื่องบูชาอย่างโต๊ะจีน เหรียญปราบฮ่อ และชนิดเหรียญแพรแถบที่ระลึก เช่นเหรียญสตพันสมาลา ที่ระลึกงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ หนึ่งร้อย ปี เหรียญประพาสมาลา ที่ระลึกในคราวเสด็จประพาสยุโรปสองครั้ง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย